ประเด็นเรื่อง ปัตตานีเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่คนพวกนี้พยายามจะบอกว่า รัฐไทยเนี่ยอันนี้คือคำที่เขาใช้กดขี่ข่มเหงปิดกั้นนะครับโอกาสของผู้คนในพื้นที่นั้นเนี่ยไม่มีโอกาสในการเจริญก้าวหน้าอะไรต่างๆเลยเนี่ยนะครับคำถามคือมันจริงหรือไม่ นะ เดี๋ยววันนี้ยกตัวอย่างให้ดูว่ามีหลายต่อหลายคนนะครับในแวดวงราชการในแวดวงการเมืองที่เป็นชาวพี่น้องชาวมุสลิมชาว ที่มีเชื้อสายมาลายูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยว่ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะครับได้รับการยอมรับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละคนด้วยภายใต้กติกาของประเทศอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวอย่างเลยให้ชี้ให้เห็นว่าหนึ่งสังคมไทยเนี่ยไม่ได้กีดกันหลายมิตินะไม่ได้กีดกันผู้หญิงไม่ได้กีดกันคนชาติพันธุ์ใดๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะมีอัตลักษณ์อย่างไรกรณีของ ผู้ว่าปัตตานีท่านปัจจุบัน ผู้ว่าปัตตานีท่านปัจจุบันนี่คือนางพาติเมาะสดียามูนะครับเนี่ยท่านก็เติบโตในอาชีพราชการมานะตามลำดับเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาหญิงคนแรกที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ แล้วก็เป็นรองผู้ว่าพัทลุงอะไรต่างๆสุดท้ายเนี่ยนะครับปัจจุบันท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ที่เป็นคนแรกเลยที่เป็นหญิงมุสลิมแล้วก็เป็นคนแรกที่เป็นสุภาพสตรีที่เกิดในพื้นที่นะท่านเป็นชาวจังหวัดยะลาเห็นไหมฮะปฏิบัติราชการก็คุมฮิญาบตามหลักการศาสนาหมดเลย
อืม
ไม่เห็นมีปัญหาในการความเจริญก้าวหน้าในอาชีพราชการเลยนี่คนก็ยกย่องนี่เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเก่งแบบนี้
ค่ะ
คุณก็มีโอกาสเหมือนกับคนที่เป็นลูกคนจีนนะเป็นลูกคนนั้นคนสารพัดเชื้อชาติถ้าอยู่บนแผ่นดินไทยปัญหาคือคุณมีศักยภาพจะไปถึงหรือเปล่า
อืม ใช่คือตอนนี้พยายามที่จะเหมือนมีความพยายามที่จะสร้างเรื่องว่ามันมีการ กีดกัน
อ่า
นะมีการกีดกัน ชาวมุสลิมมีการกีดกันคนจีนมีการกีดกันคนเหนือเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี้ยคุณธนาธรอ่ะที่เขาไปงานที่เชียงใหม่อ่ะ
อ่า อืม อ่า อืม
ฮะมีงานเนี่ยไอ้นีโอล้านนาเนี่ย
ครับ
คณะก่อการล้านนาใหม่เนี่ยนะคะคือเขาบอกหูมันมีประเด็นที่ไปพูดเนี่ยมันก็ฟังดูเหมือนกับว่าเอ๊ะคุณต้องการที่จะมีการไปแยกคือตอนนี้นอกจากทางใต้แล้วเนี่ยกำลังขึ้นเหนืออีกจะไปแยกเป็นกลุ่มก้อนชาติพันธุ์อะไรอีกเพิ่มเติมเข้าไปอีกเนี่ยนะคะ
อืม เหนืออีก คือคนพวกนี้เนี่ยเห็นประเทศชาติสงบสุขแล้วมันเขาจะปวดท้องเป็นบิดหรือเป็นอะไรผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไมเราต้องแยกเป็นใครเป็นใครอ่ะ
คือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นก็ศึกษาไปได้แต่ว่ามันก็มีพัฒนาการวันนี้มันอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเอาหลักแบบนี้นะประเทศไทยเนี่ยไม่เหลือเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนู้นก็มีที่มาจังหวัดนี้ก็เก่าแก่นะครับเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ
ค่ะ
ผู้ว่าปัตตานีท่านปัจจุบันนะครับอดีตผู้ว่าปัตตานีท่านหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนพื้นที่นะครับอย่างเช่นนายนิพนธ์นาราพิทักษ์กุลก็เป็นอดีตผู้ว่าปัตตานีนะ เอาให้สูงสุดเลยนี่ท่านนี้ก็เป็นคนปัตตานี
อืมอืม
นะครับก็อยู่ในพื้นที่นะ
อืม
หรือให้สูงสุดของข้าราชการคือปลัดกระทรวง มหาดไทยท่านหนึ่งแม้ว่าไม่ได้เป็นคนปัตตานีแต่เป็นชาวมุสลิม ก็ขึ้นสูงสุดของตำแหน่งข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยได้ปลัดอาลีวงศ์อารยะ นะเนี่ยนายอาลีวงศ์อารยะเนี่ยก็เป็นอดีตปลัดมหาดไทยเนี่ยนี่ถ้าเป็นมุสลิมคือมุสลิมบ้านเราเนี่ยมาหลายสายมาจากทางมาลายูมาจาก
ค่ะ
เปอร์เซียมาจากอาหรับมาจากนู่นนี่นั่นแต่ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เป็นอุปสรรคในการก้าวหน้า
อืมอืม
ในแวดวงราชการ
ค่ะ ค่ะ
นะดูการเมืองกันบ้างคุณนันทิยา การเมืองนี่ชัดเจนเลยหัวหน้าพรรคประชาชาติคนปัจจุบันเนี่ยท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยก็เคยไปไกลถึงประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินะ
อืม
เคยเป็นประธานรัฐสภา
ค่ะ
ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อาจารย์วันนอนะเอาเนี่ยนะ เนี่ยนะเนี่ยตอนนั้นท่านยังหนุ่มๆอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
คนซ้ายมือสุดเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่นักการเมืองเนี่ยโอ้ยใฝ่ฝันกันมากเลย
อ๋อ
นะ ท่านก็ไปถึงได้นะครับเขาก็ไม่ได้มีข้อกีดกันว่าเอ้ยคุณเป็นคนมีเชื้อสายมาลายูคุณห้ามเป็นรัฐมนตรีคุณห้ามเป็นประธานรัฐสภา
ค่ะ อืมอืมอืม
ไม่มี นะครับหรืออย่างใครอีกอ่ะ ท่านเด่นโตมีนา คุณเด่นโตมีนาเนี่ยนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณเด่นโตมีนาเนี่ยเป็นลูกชายของฮะยีสุหลงนะ
อืม
ที่พวกขบวนการชอบหยิบยกมาอ้างกันเนี่ยเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเราไม่ไปแตะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณเด่นถ้าเงื่อนไขคุณสมบัติอะไรไปถึงความสามารถไปถึงคะแนนเสียงไปถึงได้เป็นรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกคนหนึ่งคุณอาลีเพนอุตรสินนี่เอาให้ดูเลยว่าถ้าคุณเรียนหนังสือไปนะไม่มีคดีก่อนเนี่ยนะ คุณก็มีโอกาสเนี่ยคุณอาลีเพนอุตรสินเนี่ยนะนี่เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ นะ
อืม
เนี่ยหรืออย่างชุดเนี้ยรัฐบาลชุดนี้ก็มีนะแม้ว่าไม่ใช่คนสามจังหวัดแต่ก็เป็นคนมุสลิมคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์
อ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคน
ืม ค่ะ
ล่าสุดนะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็มีคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์
อืม
นะรัฐมนตรีช่วยเกษตร
ค่ะ
คือที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยให้เห็นว่า ทุกคนเท่ากันหมดเลยในความเป็นคนไทยไม่ว่าคุณจะมีเชื้อสายอะไรนะแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณเด่นโต๊ะมีนาสอบตกสส
อืม
ก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีถูกไหมเขาไม่ได้ดูว่าคุณเป็น
ค่ะค่ะ
เชื้อสายอะไรมาลายูหรือว่าเชื้อสายจีนเชื้อสายมอญเขาดูว่าคุณได้คะแนนพอไหมสสสนับสนุนคุณไหม
อืม ค่ะ
กติกาเดียวกันทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ